รีวิวแนะนำซีรีส์จีนเกาหลีวายครบจบในที่เดียว สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์จีนเรื่องทางรักคู่ขนาน นำแสดงโดยนางเอกสาวอวีซูซินที่มารับบทเจียงมู่ ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเหอวี่ที่มารับบทจินเฉา บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกกับพระเอกที่พ่อแม่แยกกันตั้งแต่เด็กจึงต้องพรากจากกัน แต่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเมื่อนางเอกตัดสินใจมาตามพี่ชายที่ไทย เป็นเรื่องราวของเจียงมู่นางเอกของเรื่องที่เติบโตมากับพ่อแม่และพี่ชาย เธออยู่ท่ามกลางความรักความอบอุ่นและได้รับการเอาใจมาตั้งแต่เด็ก ในขณะที่จินเฉาพี่ชายพระเอกของเรื่องที่ตอนเด็กเป็นอัจฉริยะที่กำลังมีอนาคตสดใส แต่แล้วพ่อกับแม่ของพวกเขาก็ตัดสินใจแยกทางกันทำให้พ่อพาพระเอกมาอยู่ที่ประเทศไทย ทำให้พวกเธอต้องจากกันไป โดยนางเอกก็อยู่ในโลกของโรงเรียน ในขณะที่พระเอกต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด หลายปีต่อมานางเอกก็ได้รู้ว่าพระเอกเป็นพี่ชายบุญธรรมของเธอ จึงตัดสินใจมาไทยเพื่อมาตามหาพ่อและพี่ชายโดยหวังว่าพวกเธอจะได้กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง แต่เมื่อได้เจอกลับพบว่าพระเอกไม่ได้เป็นเด็กน้อยสดใสอีกต่อไป เขากลายมาเป็นคนในโลกใต้ดินทั้งแข่งรถและต่อยมวย โลกของเขาต่างกับเธอโดยสิ้นเชิง แต่ถึงอย่างนั้นนางเอกก็ยังอยากที่จะเข้าใจและช่วยเหลือพระเอก เธอพยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพระเอก ใช้ความรักและความจริงใจรวมถึงความมุ่งมั่นของเธอดึงเขากลับออกจากความมืด เผชิญหน้ากับอุปสรรคด้วยกันและช่วยกันตามความฝัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูแล้วน่าจะมีความโรแมนติกหวานฉ่ำพอสมควรในช่วงแรกๆ แต่ก็น่าจะมีความดราม่าที่หนักหน่วงหน่อยในช่วงท้ายๆ คือเรียกว่าครบรส แถมยังได้นางเอกตัวท็อปอย่างอวีซูซินมารับบทน้องสาว และพระเอกหนุ่มหล่อเหอวี่มาเป็นพี่ชาย คือดูแล้วทั้งคู่นั้นผูกพันกันมากๆมาตั้งแต่เด็ก พอกลับมาเจอกันอีกครั้งก็สนิทกันมากขึ้นจนเกิดเป็นความรัก ออกอากาศทางiQIYIค่ะ